การที่ยอมทอดกายถวายชีวิต เพื่อแลกมาซึ่งเอกราชนั้น มันคุ้มค่ายิ่งนัก แต่นี้ไป ศึกใหญ่ การผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน จะอุบัติในอีกไม่ช้า
ข้าจะชิงเชิงนำทัพ ดักรอรุกรบ มิให้ตองเจได้ทันระวังตน
เราเป็นองค์ประกัน ใครย่ำยีเยี่ยงไร ก็ย่อมได้ ข้าไม่ประสงค์จะเป็นชนวน ให้ผู้คนหงสาและอโยธยาต้องหลงตายอีก
พี่ฝันร้าย พี่ตกอยู่กลางวงล้อมของกุมภี
หากแม้หม่อมฉันเป็นพระโหราธิบดี จะทำนายว่าศึกครั้งนี้ พระองค์จะมีชัยเหนืออริราชศัตรู
หากอยุธยาพลาดพลั้งเสียที คงไม่อาจพลิกฟื้นคืนคงเอกราชได้อีก คงต้องตกเป็นข้าช่วงใช้หงสาวดี ไปชั่วกาลปาวสาน
เราสองก็ตายพร้อมกันกลางสมรภูมินี้
ข้าจะไม่ยอมเป็นผู้แพ้ต่อไป
น้องดาวพญา อาเบเจ้า ยัดแดงบาลเล ทรัตต่อหมู่ย้อย